เสียงอะไรวะ
ผมติดช้าจริงๆ
เอาแต่งงานกันได้ละอย่ามา
อะไรใครจะแต่ง ไปรถมารับแล้วเนี่ยไป
อย่า พูดเลยมารถมารับเรื่องไม่พูดดิ
ไปไปอยู่นี่จ้า
บ้านฉันอยู่นี่ เฮ้ ไปก่อนเลย อย่าเล่น
มีอะไร ใครจะไปแต่งด้วยเนี่ย
สัญญาเขียนก็ไว้แล้วก็อย่า
ไม่ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ
ขอเชิญทุกท่านมาส่งโดยวิญญาณนางสาวอนิสาพันรอด
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่อย่าพูดโอ๊ยอย่านี่เดินทางมันเป็นลางไหมเนี่ย
เอาลง
ปะโถทำมันอย่าพูดชื่อจริงนี่ เมื่อกี้ไม่เห็นหรือไงรถเขาเปิดไซเรนกันเนี่ยนี่นายมทูตกำลังตามไปเลยแถวนี้ก็เต็มไปหมดเดี๋ยวเขาก็มารับ
เขามาช่วยแมวแมวค้างบนต้นไม้
เออ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
อยู่อนิสา
ก็ดีจะได้ไปรอรับอานิสงส์
เป็นพี่น้องกัน
เอาล่ะ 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 เดี๋ยวเราจะแต่งงานกับเธอละอย่ามาไอ้นี่เลยจ๊ะ
ใครจะไปแต่ง
อย่าแลมเลยตอนสะเสืออื้อพงเงียเลย
อะไรขาว
เอาละของมาเรามาเราไปอาโกเวระปะละไสกาโตระมาติตาโหระหาติมาริอาเนตระมะโคกลาติเอปะลาเตระโกปิตาโอเออเออน่าเออน่าน่าเออน่าเออ
โอ้ยโอ้ยสะเทือนโอ้ยนะเออนะเออนะอุ้ย
นี่พวกคุณเป็นใครกันเนี่ย
อ้าวดี ความจำเสื่อมถ้าเจ้าภาพจะได้ไม่ต้องขอเรื่องนี้อีกเล่นซะจนเป็นบ้าไปแล้วเนี่ย
ติดกิ๊กอะไรก็เยอะแยะ
เจ็บเป็นเนี่ยเจ็บเป็นเนี่ยตีอ่ะ
โทษทีมันไม่ใช่เล็งผมเลยเล็งกลางกระบาล
เพื่อเป็นอะไร
มันไปโดนพอดีเออร้องเพลงใครขอเพลงเหรอร้องทำไม
ไม่จริงอ่ะ เต้าเบา
เจ้าบ่าวไหน ไม่ใช่
จะไม่ได้ไหมที่
เออ
แบบนี้ เอา
อ่าฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน
พูดจริง
พอใจยัง แต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานหรอก เอาเป็นว่าทุกคนรู้แล้ว มีสัญญา ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
ทำไมชอบทำอะไรที่มันยุ่งยากเหลือเกินนะพูดถึงอ่ะ มันไม่มีใครอยู่แล้วเอาพูดถึงแล้วนี่พูดกันแต่เราอะ
เดี๋ยวหาให้ไม่เป็นไร
เพื่อ
อ่าเร็วๆเนี่ยเออไอเปียก
เพคะ
มันนี่ไม่จะยกเมียให้
ไม่ว่างเพคะแม่คนนี้ถ่ายรูปอยู่
คุณสอนรามล่ะ
นู่นเลยนู่นสลาม
จะไปอยู่กับผมก็ได้ เมียผมอนุญาต
นี่นี่มาใกล้ๆนี่
เมียผมอนุญาตให้มีเมียหลายคน
เอ้ยจริงเหรอทำไมเมียใจดีขนาดนั้นน่ะ
เอามันใจดีแต่ว่าต้องแยกกันนอน
ยังไงไปนอนไหนบ้าง
อีเมียน้อยนี่นอนโรงพยาบาล
อืม แล้วเมียหลวงอ่ะ
อีแก้วนี่นอนในคุก
อ่ะแล้วเบลอ่ะ
ไอ้เบลก็นอนในโรงไง
โรงลิเก
โรงเย็นนี่แน่มีมันก็ฆ่าเอาที่ไม่เอาแล้ว
ฉันยกให้ ยกให้นายแฉกก็แล้วกันไป
ไปอยู่กับพี่ครับ
ไปอยู่กับพี่แฉกเขา
พี่ เขาเป็นคนข้างรักลูกเขารักใครรักจริงคนนี้
อย่า ไม่รักก็ไม่ต้องมาหลอก
ไม่รักไม่ต้องมาไม่ต้องมาดีกับฉัน
ก็มาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ห่วงมาห่วงไว้ฉัน ไม่รักไม่รักไม่รัก
โอ๊ย ไปทั้งคู่มึงอะพากันบ้า
ไปไปพี่ไปไปรำคาญอึดอัดว่ะ
ไม่รักที่ถูกลอยแพ
ร้องไห้
แล้วมันต้องแย่กันใหญ่เพื่อเจ้า น้องสวยคำดงคนนี้ไปดีไหม
ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้วะเนี่ย
จำเถอะ ชอบไปดูไปนะ ไปด้วยกัน
อย่ามาไปด้วยกันจะมาพูดอะไรรำคาญว่ะ
ไปเราลงเรือลำเดียวกันแล้วไป
รักหนูไหม
นะ
รักหนูไหมรักหนูหนูรักพี่นะ
เออ พี่ก็รักหนูนะ
ไม่หนูรักพี่นะจริงๆนะ
ไม่พี่ไปรักหนูจากนามา
นี่มันหนูนา
จะไปได้ยัง
มันคืออะไรทำแบบนี้คืออะไร
ออกไป นี่มันคืออาณาเขตของหนูอย่ามาทำ
อ้าว แล้วถ้าเกิดฉันเข้าไปแบบนี้
ฉันก็ทำแบบนี้หืม
ฉันก็เข้าไปอีก
ฉันทำแบบนี้แบบนี้
แล้วเราทำแบบนี้เพื่ออะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ ไปไปรำคาญไป
รำคาญก็รำคาญ
รำคาญไปดิ
ไป
เธอจะเสียใจนะกับชีวิตเธอที่ฉัน ที่เธอปฏิเสธฉัน
ทำไม
เดี๋ยวกูต้องเอาลูกกูออกแล้วแหละเสียงดังเหลือเกิน มานี่มาไปเขาเลิกกับเราไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไร เพราะเรามีลูกด้วยกัน
โหลูกมึงเหรอเนี่ย
เนี่ยลูก
ใครพ่อมัน
อืมเขา
เฮ้ย ไม่ใช่หรอก
นี่ ดูหน้าซะก่อน ใช่ไหมครับ
กลัวไม่ใช่ ดูดูจากหน้าแล้วไม่ใช่ลูกเขาหรอก
รอนะ ทำไมอ่ะ
ลูกมึงกับกูเนี่ยแหละดูจากคิ้วแล้วอ่ะ
อย่ามาเพ้อเจ้อ
ลูกลูกมึงทำอะไรมั่ง
อย่าโชว์เลย
ตา
มาเริ่มฉากนี้
ไปก่อน
ประกิตออกไปแล้ว
อืมอืมอ่ะไอ้เท่าที่กูเห็น
ไอ้ขัง
เห็นมึงมันอยู่คนเดียวเลยเนี่ย สัมภาษณ์ดิเอาไม้ไปสัมภาษณ์ไป
ทำไมไม่ไม่ทำไมมันไม่นั่นวะ
ไม่ขยับ
แม่ หนู
ไม่ขยับเลย
ทำไมหนูไม่ขยับเลยฟอกขี้หรือเปล่าขี้อ๋อ
เออ
โอเคโอเคขี้
นี่ที่ไป
ขี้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 ก่อน ไปล้างตูดก่อนนั่นน่ะ ไปแล้ว
ไป ตามไปกินข้าว
ไป ไหนๆก็ไป
ได้ยินนะพูดอะไรอ่ะ
เอากูก็พูดมึงได้มีโด
ขอพูดแต่อย่า
เจอทุกคืน
สำคัญอย่าทะลึ่ง
ไปพาลูกมึงไปขี้ด้วย
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วน่ารำคาญ
ไป อีนี่นี่ขยันเถียงมึงเนาะ